เดี๋ยวนะ
ไม่งั้นไปกาวหลังแย่แน่เลย
นั่งซ้อม
เฮ้ยไฟเวทีเปิดไว้ดีไฟเวทีเปิดไว้
ยอดพี่ นี่พี่เปียกสั่งใช่ไหม
น่าจะ
โอ้โหเวิร์ก สยามประเทศ
หรือเปียกเป็นคนที่แย่เลย มีเมมไหม เออว่า
พร้อมจ้า ให้ลงบันไดมาสามขั้นแล้วกัน
เนี่ยตัวพี่นานหลบด้วยเห็น
ให้ตอนลงบันไดทั้งสามขั้น
ตัวพี่นานต้องเหยียบฝั่งนี้ได้ป่ะ
อ้าวบูม
บูม
เห็นเต็ม
บูมถอยเลย เออ
อย่างนี้แหละ เดี๋ยว
โอ้
ตอนนี้ผม
โอ้ เราก็
ขาใหญ่
พร้อมนะครับ
พร้อม
เทปปืน
speed
หนึ่ง ปิด
Action
มี
เดี๋ยวนะขอเช็คตำแหน่งไม่ดี เดี๋ยว คนที่มึงเข้าไปที่นะกลุ่มมะนาว กลุ่มมะนาวเข้าไปที่
แล้วกลับไปก่อน
น้องอวบถอยหลังหน่อยนะครับ
มันต้องเข้าไปลึก
ไหนลองเข้า blocking ด้วย
เนี่ย blocking ได้น้องอวบ เมื่อกี้ไม่ได้
น้องอวบจำตำแหน่งไว้นะครับ
เรามาไหม
จำไว้จำไว้จะได้ไม่บังพี่เนาะ
ได้เจ้า
ได้พี่ได้ดีเลย
พร้อม
พี่มา
ขอทีครับ
ถอย เดี๋ยวต้นขึ้นบันไดก่อน
ลงมาใหม่ บรรดาเด็กๆทั้งหลายตั้งแต่เขาเดินลงมาก็กรี๊ดก่อนได้เลยนะ เหมือนซุปเปอร์สตาร์เราลงมาแล้ว
เห็นกล้องนะระวังกล้องดูนะ เห็น ระวังนี่ระวัง
ทุกคนพร้อมกรี๊ดไหมจ๊ะ พร้อมนะครับเทปปืน
แป๊บนึงปิด
ปิด
กรี๊ดมา action นักเรียนทั้งหลายหมดแล้วค่ะลูกจะให้กลุ่มเพื่อนๆอยู่ก่อน ขอบคุณมากจ้า ตบมือตัวเองหน่อย ไม่มีใครสนใจคุณเลยขอลายเซ็นจริงกันทั้งนั้น ไม่ได้ที่โรบิน
ช่วงนี้ขอให้น้องไว้ก่อน
ต้น หมดแล้วใช่ไหม ฮะ หมดยัง ไปนั่งรถเย็น
ไปลูก
ไปค่ะไป
ได้แล้วออกไปค่ะ ไปลูกมา ไปค่ะได้แล้วออกค่ะ ตั้งแถวมาลูก
ดีเหมือนกันแหละ ดีนี่แหละแน่นอนดูระเบิดในเธอไปก่อน
พี่ จ้าลูก ได้ไหมอ่ะ นู่นได้แต่มันขึ้นมา เดี๋ยว น้องเดี๋ยวให้อีก5 นาทีนะคะที่เขาเซ็นแล้วพี่จะไปถ่ายต่อแล้วต้องเปลี่ยนชุด
1 2 3 4 5 5แล้วค่ะ
ถ้าน้องมุงจะไม่เซ็นแล้วนะคะ ถ้ามุงจะไม่เซ็นน้องต้องไปต่อแถวกันก่อนค่ะ น้องไปต่อได้หนูไป
เอาลูกให้
นาวลูก นาว นาวครับ ต้องมี
น้องอย่ามุงเข้ามาต่อไปไม่งั้นไม่เซ็นแล้วนะคะต่อไปต่อไป
เข้าแถวนะครับ ไม่เมื่อกี้อยู่
แล้วออกไปลูก
อะไรนะคะ
และไทยนะฝั่งนึงพี่
ไม่เป็นไรค่ะหนูจะถ่าย
ขอบคุณครับ
พี่สาวจะมีบางคนที่ถ่ายรูปแต่ไม่
ถ้าถ่ายรูปก็ถอยออกมาถ่ายรูปด้านข้างอย่าถ่ายด้านหน้า
รู้สึกว่ากระเป๋าเราจะหล่นนะคะ เก็บกระเป๋าให้หน่อยได้ไหมคะหล่นลงไปนู่นแล้วอ๋อค่ะ ได้แล้วค่ะขอทางนิดนึงค่ะ
ขอไปเปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
ไม่ลง
พอแล้วนะครับ
ขอไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวถ่ายด้วยกันแป๊บนึงเดี๋ยวเอามาเซ็นใหม่เดี๋ยวเอามาเซ็นใหม่ไป น้องของเดี๋ยวพี่เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนได้ไหม ขออีกลูก
โอเคครับอ่ะไป
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ
ขอบคุณนะครับทุกคน
พี่สาว